ข่าวกับก้อยจำได้เออ เออพี่ข่าวกับก้อยนี่ไง ใช่ใช่ไหมเออเป็นจริงไหมเป็นจริงไหม เสียงว่าไง
เขาพูดดังๆนิดนึง
ได้ครับ ได้ครับ
ยัง
ได้ครับพี่ ประมาณนี้ได้ยินไหมครับพี่
ได้ยินจ้า
โอเคครับ
มาร่วมงานคมชัดลึก เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็เป็นเกียรติมากครับ ขอบคุณ กรรมการของคมชัดลึกด้วยครับผมที่ให้เกียรติเชิญผมมาครับ แล้วก็ให้เสนอชื่อเข้าชิง ก็ขอบคุณมากจริง ๆ เลยครับ
สรุปชื่อเข้าชิงในสาขา
เอ่อนักแสดงสมทบชายครับผม
ยังไงอยากลุ้นไหมคะเพราะว่าแคนดิเดตเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ
จริงๆเอ่อผม แค่รู้สึกว่าในในในสายงานผมตอนนี้ครับ ระยะเวลาครับ แค่ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงอะครับ แค่เนี้ยผม happy มากแล้วครับ ผมไม่ไปถึงลุ้นได้ไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ครับ แค่ถูกเสนอชื่อ ผมว่าทุกคนที่ถูกเสนอชื่อในทุกๆรางวัลนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นรางวัลสำหรับเขามากๆ แล้วที่อย่างน้อยๆได้ถูกรับชมผลงาน แล้วก็ได้ถูกวิเคราะห์พิจารณาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าอันนี้ดีมากๆแล้ว
แต่ในฐานะของการเป็นศิลปินนักแสดงมันมีความคาดหวัง กับรางวัลมากว่าขนาดไหนแค่แค่มีชื่อจริงก็ดีแล้วแหละ
ผมมองว่ารางวัลทุกเวทีเลยครับ รางวัลทุกเวทีเป็นเหมือนน้ำเลี้ยงใจ เป็นกำลังใจ เป็นเหมือนกำลังใจของการทำงานของของนักแสดงของทีมผู้กำกับทีมงานผู้สร้างทั้งหมดที่ตั้งใจทำผลงานต่างๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีคนเห็นผลงาน อันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นน่าจะน่าจะอยู่ประมาณเนี้ยครับว่ามันคือน้ำเลี้ยงใจกำลังใจของคนทำงานนะครับ
ก็รอลุ้นเนาะว่าวันนี้จะยังไง
รอลุ้นให้ทุกคนด้วยครับผม
เออแต่ที่ไม่รอลุ้นวันนี้ก็คือพูดถึงความสัมพันธ์กับ อรัชพร ไม่รู้เป็นพี่หรือเป็นน้องกับก้อยอรัชพรเป็นยังไงบ้าง
ผมผมโตกว่าก้อยครับ แต่ว่าเป็นเป็นเพื่อนๆกัน
อ่ะกับกับก้อยเป็นยังไงบ้าง
คำถามเมื่อกี้คือน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้คือเมนหลัก
ไม่ตะกี้คำถามงานไงคำถามงาน
เอออย่าแซวอย่าแซว
อ๋อคำถามจั่วหัวเกินเกินเข้ามาเพราะว่าเราอยู่ในงานคมชัดลึกใช่ไหมครับ โอเค ก็เลยเป็นคำถามจั่วหัวที่เหลือหลังจากนี้จะเป็นเรื่อง
อ่า
โอเคครับผม
ที่อาพูดถึงความสัมพันธ์กับก้อยอรัชพรหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ก้อยกับผมเป็นเพื่อนกันครับ ตอนนี้ ยังอยู่ในช่วงเป็นเพื่อนด้วยเลยครับ เพราะว่า เอาจริงๆผมยังไม่เคยเจอก้อยแบบ ไปนั่งกิน นั่งคุย แก๊งเพื่อนมาเจอกัน ยังไม่เคยมีเลยครับ ใช่
เราชมว่า ก้อยล่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นจากรายการครับรายการของเบสที่ผมไปรายการชื่อเพิ่มเพื่อนครับ
อ่า
เป็นรายการนั้นเขาถามแบบอยากเจอใครอะไรเงี้ยแล้วพอไปนั่งคุยในรายการ มันคงเป็นอาการผมเขินใช่ไหมเสียอาการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับที่ผมเป็นคนที่เขินกับเพศตรงข้ามอยู่แล้วครับในขณะที่เรายังไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเจอกันอะไรเงี้ยครับพอมาเจอกันแล้วแล้วมันมีมีเพื่อนสองคนคอยปั่นใช้คำนี้ด้วย ครับผมมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ
ก้อยสเปค
อะไรนะฮะ
สเปคไหมก้อยสเปคเราไหม
จริงๆตัวผมเองอะครับไม่ได้มีสเปคตายตัวเลยครับสเปคของผมคือคนที่ต้องรู้จักกันก่อน ต้องต้องรู้จักกันก่อนแล้วก็ต้องคุยกันระยะหนึ่งเลยครับถึงจะรู้ว่าลูปชีวิตเป็นยังไงช่วงชีวิตตอนนี้เป็นยังไงอะไรมันเข้ากันได้ไหมแล้วด้วยความที่ผมอายุเท่านี้แล้วด้วยครับไม่ได้อายุน้อยแล้ว หลังจากนี้ไปถ้าจะคบใครหรือจะศึกษาใครเนี่ยผมน่าจะต้องใช้เวลาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ
หลังจากรายการ on air หลายคนก็มาจับจิ้นอะไรอย่างนี้เยอะมากเลยพี่ท็อปรู้สึกยังไงบ้างเออ
เห็นเต็ม TikTok เลยครับใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างพอแบบว่าแฟนๆแห่จับจิ้นคู่เรากับพี่ก้อย
ขอบคุณมากครับที่ที่ทุกคนแบบไปติดตามผลงานแม้กระทั่งในรายการที่ไปออกด้วยความบันเทิงอะไรเงี้ยครับของเพื่อนๆกันขอบคุณมากครับถามว่ารู้สึกยังไงก็
อืม
เพิ่งได้เพิ่มเพื่อนกับก้อยวันนั้นแหละครับ
เออ
วันที่ไปถ่ายรายการมันก็จะมีวัฒนธรรมในการจบรายการว่าแบบโอเคจบรายการแล้วเราจะรับเป็นเพื่อนไหมผมก็ยังถามในรายการเลยว่าเอ๊ะนี่จะเป็นเทปแรกหรือเปล่าที่ unfriend
อ่า แล้วมันมีสารต่อไหมฮะหลังจาก add เพื่อน
มีคุยกันเกี่ยวกับพวกงานแบบสมมุติว่าพาวัยหนุ่ม ไป
อ่า
ในงานรางวัลต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก้อยไม่ว่างได้ไปอย่างงานของสมาคมผู้กำกับก่อนหน้านี้
เออ
ที่ได้นักแสดงทีมนักแสดงยอดเยี่ยมก็จะมีพิมพ์ไปบอกมีถ่ายรูปไปส่งให้ดูว่าโอเคในใน trophy อ่ะมันมีชื่อก้อยด้วยนะอะไรเงี้ยครับก็ส่งไปให้ไม่ใช่แค่ผมครับเอมนัทก็ส่งไปให้เหมือนกันครับ
เออ เออไม่ได้มีแบบจีบเนาะ
เออ เป็นเพื่อนเอาให้ขยับจาก moment เป็นเพื่อนให้ได้ก่อนครับ
เออโอ๊ย
คือตอนนี้ยังยังเรียกเป็นเพื่อนได้ไม่เต็มปากเลย
คือยังไง อ๋อหมายถึงว่าขอให้เป็นเพื่อนกันก่อน
ใช่ให้เป็นเพื่อนกันแบบเป็นเพื่อนกันเลยครับให้เป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่าครับ
จริงๆถ้ารู้จักความรู้จักกันพี่ท็อปกับก้อยอะรู้จักกันมานานยังคะ
โอ้ยไม่นานเลยครับจริงๆก็คือจากภาพยนตร์วัยหนุ่มเลยแหละครับภาพยนตร์วัยหนุ่มก็ไม่ได้ถ่ายด้วยกันก็จะเป็น part ถ่ายกับนัทด้านนอกแล้วก็มาเจอก้อยอีกทีได้เจอตอนโปรโมทครับตอนรอบสื่ออะไรเงี้ยครับถึงได้เจอก็ไม่ได้คุยกัน
เอาดอกไม้ให้ก้อยด้วยใช่ไหมอะล่าสุด
จริงๆก็ให้ให้แบบให้พี่ๆด้วยพี่แก๊ปอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ไปให้กำลังใจรุ่นพี่พี่เต็นท์ทีมพี่พลอยทีมกันนาอะไรเงี้ยครับ
แต่ของก้อยจะพิเศษหน่อย
ก็มีให้ครับผม
เออโอกาสโอกาสลุ้นพัฒนาความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ไหมคะแต่ละคนเขาลุ้นนอกจากเป็นเพื่อนกันแล้วจะมีโอกาสเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ท็อป
เออ
โอ้ผมว่าผมเอาลุ้นแค่จังหวะเพื่อนก่อนดีกว่าครับผม เอาจังหวะอันแรกก่อนเพื่อน
เออ
เป็นเพื่อนกันเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้ก้อยก็ไม่ได้มีเวลาผมก็ไม่ค่อยมันเวลาจะมาชนกันหรือมาเจอกันมันคงต้องผ่านกลุ่มเพื่อนแหละครับ
อืม
มันเป็นจริงๆก้อยกับผมมากลุ่มเพื่อนใกล้ๆกัน ค่อนข้างค่อนข้างใกล้ทั้งฝั่งเฟยฝั่งอะไรเงี้ยครับก็มีแต่ว่ายังไม่เคยครับยังไม่เคยมาเจอกันสักทีไม่เคยมา hang out อะไรอย่างเงี้ยครับ
กลุ่มเพื่อนช่วยไหมคะ
เอ่อกลุ่มเพื่อนขำครับผม
<laughs>
เหมือนเหมือนพี่แหละครับแบบมี TikTok มีอะไรตัดเขาก็ส่งมาแบบอันนี้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เพื่อนวัยหนุ่มมีเซลมีมีมีจิ้นมีมีแบบอะไรอย่างงี้ไหมคะแบบลุ้นไหมคะ
โอ้ยไม่ไม่มีครับเพื่อนเพื่อนชายไม่ค่อยไม่ค่อยจิ้นเรื่องนี้
เป็นความสัมพันธ์ที่หวังดีต่อกันอยู่
อะไรนะครับพี่
เป็นความสัมพันธ์ที่หวังดีต่อกันอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่หวังดีต่อกันอยู่ใช่ไหมตอนนี้เรา
เป็นความสัมพันธ์แบบคุยกันแบบสมมุติเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยครับก็แบบทักนู่นนี่นั่นแบบเฮ้ยมีงานอันนี้มีงานอันนั้นช่วงนี้อย่างผมอยู่ตอนนี้มาเหมือนช่วยนัดทำเรื่องสมาคมนักแสดงอะไรเงี้ยครับก็มีแบบทักไปหาก้อยเรื่องเฮ้ยอยากให้ก้อยมาเป็นวิทยากรอะไรเงี้ยช่วงเวลานี้วันนี้เรื่องประมาณนี้ว่างไหมอะไรเงี้ยครับ มีคุยแบบ part เรื่องงานถ้าเกิดมีเวลาว่างๆอาจจะ hang out ด้วยกันบ้างครับถ้าเกิดว่ามีเวลา
เออ มันจะได้คุยกันมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs>
อย่างงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเองภาพยนตร์หลังจากนี้จะมีอะไรให้ติดตาม
ตอนนี้ที่เพิ่งปิดกล้องไปเลยครับแล้วก็บวงสรวงไปวันนี้จบไปเมื่อเช้าก็มีโปรเจกต์เสือครับของพี่โขมเพิ่งจะบวงสรวงไปเมื่อเช้าเลยครับเดี๋ยวน่าจะได้ดูกันช่วงตุลา ตุลานี่เดือดมากเลยหนังไทยหลายเรื่องเข้าเออธี่หยดเอยอะไรเอยหลายอย่างมือปืน มีของพี่โขมด้วยเสือครับ
ใน part ของเรากดดันไหมครับเพราะว่าช่วงนั้นหนังเข้าโรงอะไรพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ากดดันไหมผมว่าคนกดดันน่าเป็นฝั่งพี่โขมมากกว่าครับของผม สนุกตื่นเต้นครับที่มันเป็นเหมือนเทศกาลหนังไทย ทุ่มกันลงไปแล้วคนไทยจะได้ดูหนังดีๆโปรเจกต์ดีๆพร้อมกันในช่วงนั้นอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ